เป็นยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ดูดไปสองสามที
อยู่ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมา ทำไมมันเมา โดนไปสองสามที สามที ที ที สามที สี่ที โคตรดีรู้เรื่องเลย โคตรดี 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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ถูกใจ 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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ที่กูเมาจัด เมาเป็นประจำ และกูก็ยังยำ และกูก็ยังเติม เติมอยู่ที่เดิมๆ เดินมาก็ตรงกูก็เตะ อยากจะพาเธอไปทะเล เธอไม่มีตังค์กูจะเพย์ กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอ เธอเอาแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเค มันก็พอไม่ต้องกลัวมันจะเท ถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอน ทำแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละคร แต่ว่าเธอนั้นก็เมาในทุกตอน พาเธอไปนั่งดูโป๊แล้วต้องอ
เก็บทรงไม่อยู่ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมา ทำไมมันเมา โดนไปสองสามที สามที ที ที สามที สี่ที โคตรดีรู้เรื่องเลย โคตรดี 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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ถูกใจ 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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ค่อย